หลักๆเลยตอนนี้นะคะก็คือเราจะมีชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟนะคะซึ่งจะ เป็นกองกำลังที่จะสนับสนุนในภารกิจของงานที่เป็นไฟขนาดใหญ่นะคะ ปีที่ผ่านมานะคะทางชุดปฏิบัติการพิเศษของเราเนี่ยค่ะก็ได้มีการไปสนธิกำลังนะคะที่ ดอยจระเข้นะคะจังหวัดเชียงรายซึ่งในพื้นที่ตรงนั้นนะคะไม่เกิดไฟป่ามาหลายปีพอปีที่แล้วนะคะเกิดไฟป่าขึ้นมาทำให้ไฟมีมีขนาดใหญ่และรุนแรงมากนะคะเราก็ได้นำกำลังของเราเนี่ยค่ะไปสนธิกำลัง เอาจริงๆคือณตอนนี้ ด้านหลังนะคะมองเห็นละคือใบไม้เนี่ยร่วงเร็วเหมือนกันปีนี้ใบไม้ร่วงเร็วมากถามว่าหนักใจไหมก็หนักแต่ว่าด้วยมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนมาตรการนโยบายในการเรื่องของการ ป้องกันมีการประสานกับชุมชนในพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมการวางแผนทั้งทำแนวทั้งชิงเผาทั้งชิงเก็บทั้ง มาตรการทุกอย่างนะคะที่เป็นนโยบายลงมาปฏิบัติงานตามแผนงานแล้วก็จะทำให้เต็มที่เต็มกำลังมากที่สุดค่ะ ก็คืออยากจะฝากถึงทุกท่านนะคะว่าเรื่องของปัญหาไฟป่าหมอกควันเนี่ยมันไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของทางเจ้าหน้าที่เพียงฝ่ายเดียวเนาะทุกคนควรจะได้มามีส่วนร่วมในการที่จะมาช่วยกันป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ร่วมกัน เพราะว่าทรัพยากรป่าไม้นะคะทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยเป็นของทุกท่านนะคะก็ ขอให้ทุกท่านได้มาร่วมไม้ร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันค่ะ